ฮัลโหลโอเค สวัสดีครับ นี่คือรายการ HPG ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับไอ้ simsimi ฮะ เห็นมันกวนตีนดีก็เลยอยากจะลองเล่นดู โอเค ผมก็เล่นมาได้ครึ่งนึงแล้ว พอดีถ่ายแฟลชมันถ่ายแฟลชไม่ได้ก็เลยถ่ายเป็นแคมเสียแทนนะครับ ตอนแรกผมก็ทักมันไปอ่ะสวัสดีครับ I have no report แม่งตอบไม่ได้ ตอบไม่เป็นหรือไงวะ I have no report ไม่เคยอ่านหนังสือดิ โง่ เงาเงาแต่กวนตีน มึงก็ไปหาเพื่อนสิ แล้วก็เราก็เลยเอาประเด็นเลย รู้จักมิคูไหม แม่สาวผมเขียวกับทรงผม twintail อีเหี้ยแม่ง แบบเดียวพี่ลูวี่เลยอะ แล้วก็เลยถาม รู้จักพี่ลูวี่ไหม แม่งโง่อีก เคยดูรายการ RPG ไหมครับไหมล่ะ โง่ ไม่เคยสิมึง โง่ โง่ดักดานจัง โง่ มึงตอบกูได้ไหม โง่ โคตรโง่อะโปรแกรมเนี่ยลายมึง อ่ะเราต่อเลย ควายอีกมึง ควายบ่อยจังนะมึง ไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่เป็นคำพูดอื่นกูจะเลิกแล้วนะ ไอ้เหี้ยโง่จัง เอ้ย คอริโอ กวนตีนว่ะ เอางี้เอาคนดังเลย รู้จักรายการ HPGtheham ไหม ไอ้ควายเอ้ย ถาม ไม่ <laughs> เหี้ย ถาม Google มึงคงเจออ่ะ เดี๋ยวกูจะให้มึงไปถามเลยอ่ะ โอ้ไอ้ชั่ว เอาคนดังเลยกันเฮ้ย รู้จักเราบีเบเกอร์ทีวีไหมไอเซดนอบเจริญละมึง โง่อีกละควาย ขอจัดหนักทีนึง เฮ้ย เอางี้กว่า งั้นได้เลย ซอกกราวโอ้โหพี่โน้ต เย้แต่เอาคำมาจากพี่โน้ตด้วยมึงซอกกราวขนักนักโอ้ย เล่นมั่งดิ ซักกราวขนักนัก เอาค้างเลยมึงเออเลอร์ปะเนี่ย กูจะเคี้ยวยางลบมึงไอ้เหี้ยพี่โน้ต ไอ้เหี้ย สุดยอดกูจะเคี้ยวยางลบมึงเฮ้ยโทษที กูไม่มีใช้ว่ะ อ้าวโง่ดักดานไอ้เหี้ย มึงดูเดี๋ยวก้าวยัง เลยว่ะ ไปหาแผ่น ผีมาดู ซะ ไอ ซอกกราว สัตว์กูเด็กเต็บเย็ด เย็ด เคโอ้ยแม่งต่อให้กูซะด้วยโอ้โห โอ้เอาไงต่อดีวะรู้แล้ว มึงอย่าทำอะไรมากที่สุดเอ้ยชิบหายละ อย่าทำอะไรมากที่สุดเขียนเร็วไป อยาก ชิบหาย ไอ้เหี้ยพิมพ์เร็วไม่เอาละ พ่อมึงทำอาชีพอะไรวะ แม่มึง คง ขาย ตูด วะ นานแม่งขายตูดจริงด้วย มึงอายุ เท่าไหร่ฮะ ไม่มีอายุ เอ้ยเอาใหม่ มึงอายุ เท่าออกกูเขียนทอทหารไม่ได้นี่หว่าแม่งเอ้ย มึงอายุกี่ปีวะ อีเหี้ยกูเลิกถามอายุก็ได้วะไอ้สัตว์ พูดเป็นเล่น มึงโง่จริงว่ะ นะ รอ นานยังวะ เชี่ย แสด แสดพร่องมึงอะ แสดพ่อมึงอ่ะ วายเอ้ย เฮ้ยมึงรู้ ปะว่าเดียว10โอ้ยเหี้ย10จะ ออก ปี ไหน เฮ้ยหาอะไรมึงเหยียบหัวมัน กูโอ้โห กู เหยียบ หัวพ่อมึงอะ ควายเอ้ย โอ้ ควายทั้งตระกูล อ่ะมึง เออ จะเลยละ งั้น กูจะบอกอะไร มึงก่อน ไป <coughs> มึง ควร ดื่มวีต้าแล้วไป นอน ซะ กูน่าจะเขียนว่าไปตายนะเนี่ย เฮ้ยแปลว่าบ้านมึงจน เพราะวีต้าพุน แม่งถูก <laughs> เฮ้ยทำไมตกใจหมด กวนส้นเท้าวะสุภาพแล้วนะโอ้ยชิบหาย กวนส้นโอ้ยกูเขียนทออ่านไม่ได้วะกวนตีนวะ เปิดแคมตาเซียมันก็พิมพ์ทออ่านไม่ได้อย่างเงี้ยแหละกวน มึงสิกวน มึงเริ่ม ก่อนนะเฮีย อ้าวเหรอกูลืม มึงไม่ควายทำไมมึงไอ้นี่มากกว่ามึงควายเผือกอะ ควายเผือกอีควายดำ เชี่ย มดกัดตูด มดกัด ตูดพ่อมึงอะ แม่ง พอกูเลิก ก่อนไป เปล่า กู เกลียดมึงเหมือนคนอื่นที่เกลียดมึง กูเกลียดมึง มึง เข้า youtube.com โอ้ยเฮียกูพิมพ์ YouTube แล้ว พิมพ์ว่า HPGtheham แล้ว มึง ก็ กดไลค์หรือไม่ก็ ให้ คนอื่น ที่มึงรู้จะมาดู กู หน่อย รายการกูต้องการคนเยอะๆด้วย ไม่บ้าว่ะ คงยืดอ่ะมันพูดแบบให้เรายืดว่ะ แม่งโอ้โห สัตว์ ถ้า กูรู้ว่ามึง ไม่ทำ ไม่เข้าไปดูละก็ กูจะ ฆ่า ตระกูลมึงให้ สิ้น กูก็ไม่ อยากเล่นกับมึง หรอกไอ้ เกรียน เลิกละกูเชี่ย เดี๋ยว